สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเปลี่ยนชื่อเพื่อนของเรานะครับในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับตามคลิปนี้นะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเพื่อนก่อนนะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับมาเลือกที่หน้าหลักนะครับของมือถือของเพื่อนก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่าเพื่อนของเราเนี่ยนะครับให้แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการนะครับเลือกเพื่อนของเรานะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับสมมุตินะครับผมจะเลือกเพื่อนคนนี้นะครับตอนนี้เขาชื่อพิทักษ์เนี่ยนะครับให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับมาเลือกที่ ชื่อของเขาเนี่ยนะครับที่มีรูป ปากกาตัวนี้นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตอนนี้มีชื่อของเขานะครับก็ให้เราทำการนะครับกดลบไปได้เลยนะครับ แล้วก็เราทำการนะครับตั้งชื่อที่เราต้องการจะ เปลี่ยนนะครับสมมุติผมจะชื่อนะครับ Big นะครับ B I G นะครับนะ พอผมพิมพ์ Big เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับแตะที่คำว่า บันทึกได้เลยนะครับ อ่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับเมื่อกี้จากชื่อพิทักษ์นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อ Big เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเท่านี้นะครับชื่อเพื่อนของเราก็จะถูกเปลี่ยนนะครับตามที่เราตั้งชื่อไปเมื่อสักครู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับแล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะมีคลิปอะไรแนะนำนะครับอยากจะให้ผมทำนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ Coco Smile สวัสดีครับ